สวัสดีครับผมวันนี้เรามาดูกล่องผลิตโอโซน 3,000 มิลลิกรัมนะครับผมสำหรับ ในบ้านนะครับผมสามารถใช้ได้ใน ห้องที่มี ความกว้าง 46-64 ตารางเมตร สามารถใช้ได้นะครับผมตัวนี้ทำงานแบบเรียลไทม์นะครับ ทำงาน 5 นาทีนะครับผมหยุด 2 ชั่วโมงนะครับ เพื่อในการระบายและการลด ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์การฆ่าเชื้อโรคไปในตัวนะครับผมตัวนี้นะครับผม 3,000 มิลลิกรัมนะครับฆ่าเชื้อโรคสลายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ กลิ่นอับกลิ่นเหม็นต่างๆในบ้านได้นะครับผมนะครับใช้งานง่ายนะครับตัวนี้ครับผมนะครับ ฆ่าเชื้อได้นะครับผมโดยเฉพาะกลิ่นอับกลิ่นเหม็นในบ้านสามารถลดได้เลยนะครับภายในครึ่งชั่วโมงนะครับผมนะครับผม ตัวนี้กล่องกำลังทำงานนะครับผม เมื่อกล่องทำงานจะมีกลิ่นออกมานะครับกลิ่นโอโซนออกมานะครับผม นะครับผมตัวนี้เราไม่ได้อบนะครับแต่เป็นการปล่อยฆ่าเชื้อ ไปในเวลาที่เราจำกัดไว้นะครับผมนะครับ ถ้าการฆ่าเชื้อจะใช้ความแรงมากกว่านี้นะครับ ตัวนี้สามารถทำงานแบบเรียลไทม์นะครับผมนะครับ การใช้งานไม่ยากนะครับผมนะครับ มีสวิตช์ on นะครับผมด้านหน้านะครับ กด ครั้งเดียวตัวกล่องจะทำงานอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับผม กดสวิตช์ on 1ครั้งนะครับผม ตัวเครื่องจะทำงาน 5 นาทีนะครับปิด ตัวเอง 2 ชั่วโมง แล้วก็จะทำงานอีกครั้งนะครับผม เป็นการปล่อยก๊าซเพื่อมาสลายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซ ไข่เน่าก๊าซเหม็นในบ้านพวก ฆ่าเชื้อโรคอะไรประมาณนี้นะครับผม สามารถใช้ได้จริงนะครับสลายกลิ่น ภายในครึ่งชั่วโมงนะครับผมนะครับ ก๊าซจะออกมาทางรูระบายนะครับผมพัดลมระบายออกมานะครับ ตัวนี้จะมีกลิ่นก๊าซออกมานะผมเราไม่สามารถอยู่ใกล้กลิ่นได้ในระยะเวลานานๆนะครับเพราะจะทำให้เราเวียนหัวนะครับผม ถ้าอยู่ในรัศมีที่มันกระจายออกมาครับ1 เมตร ถ้าเริ่มจาก 3-4 เมตรไปไม่เป็นไรนะครับผมนะครับ ถ้าใดสนใจติดต่อได้เลยนะครับขอบคุณครับ